เจ้ารัตตาของเราก็จะทำการแปลงร่างแล้วนะคะวู้เป็นตัวอะไรเอ่ยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนิวอีกเช่นเคยนะคะ ในเกม Pokemon GO นั่นเองนะคะ วันนี้นี่นิวก็จะมาแนะนำการ อีโว ตัวโปเกมอนของเรานะคะ แล้วก็การ transfer อ่าแล้วก็อาจจะมาบอกว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยจับได้ตัวซ้ำนะคะ อย่าทิ้งนะคะ เพราะว่ามันมีประโยชน์กับเรามากๆเลยนะคะ โอเค แต่เดี๋ยวอันนี้นิวจะขอแนะนำก่อนนะคะว่าการ อีโว เนี่ยเอ่อมันก็คือการพัฒนาร่างของเจ้าโปเกมอนนั่นเองนะคะ บางตัวเนี่ยอาจจะพัฒนาจาก หนึ่ง สอง สาม บางตัวพัฒนาจาก หนึ่ง ไป สอง หรือบางตัวจับมานะคะ ไม่ต้องพัฒนานะคะ เป็นขั้นเป็นร่างขั้นสุดของมันแล้วนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม แบบนะคะ โอเค ก็คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวนิวจะมาแนะนำการ อีโว ก่อนละกันนะคะอืมขั้นแรกนะคะ ให้เราเนี่ยไปที่เอ่อกดเลือกพวก ซี พี ของตัวตัวโปเกมอนของเราก่อนนะคะ ไปที่ปุ่มตรงนี้เลยค่ะอ่าปุ่ม A ถึง Z เนี่ยนะคะอ่า A ถึง Z นะคะ แล้วให้เราเลือกคำว่า number นะคะอ่ะทำไมถึงเลือก number เพราะว่าการเลือก number เนี่ยมันคือการจับกลุ่มโปเกมอนชนิดเดียวกันนะคะ อยู่ติดติดกันเรียงจาก ซี พี มากไปหาน้อยนะคะ แบบนี้จะดีสำหรับคนที่ต้องการ transfer นะคะอ่าหรือคนที่ต้องการทำ evo นะคะอ่ะโอเค ถ้าเราเลือก number เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรามาดูตัวโปเกมอนของเราที่ที่จะทำการ evo หรือ transfer ออกไปนะคะ โอเค เดี๋ยวนิวขอดูตัวที่นิวมีมากที่สุดก่อนละกัน ตอนนี้ ตอนนี้เนี่ยมีมีแต่ตัวอ่อนๆเนาะ ตัวเก่งๆไม่ค่อยมี เพราะว่าแถวบ้านนิวนี่กันดารมาก ไม่ค่อยจะมีแบบโปเกมอนให้จับเท่าไหร่ โอเค แต่จะมาแนะนำให้เอ่อคุณผู้ชมดูนะคะว่ามันเนี่ยมีเอ่อการ transfer แล้วก็การ evo ยังไงนะคะ โอเค ตอนนี้เนี่ยนิวได้ตัวไอ้เจ้ารัตตาต้าเนี่ยค่ะ มาเยอะมากเลยนะคะ เป็นสิบสิบตัวได้นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเรียงเจ้ารัตตาต้านะคะเอ่ออันดับสูงสุดคือ หกสิบแปด นะคะ ซี พี สูงสุดของมันนะคะ ซี พี น้อยสุดของมันคือ สิบ นั่นเอง ซึ่งเป็นเอ่อ ซี พี ที่ร่างอยู่ระดับล่างสุดนะคะ คือ ซี พี สิบ นั่นเอง คงไม่มีต่ำไปกว่านี้แล้วนะคะ โอเค อ่ะ ก็อย่างอย่างแรกนะคะ เดี๋ยวนิวขอ transfer ออกไปก่อนละกัน แล้วเราก็มาดูกันว่าทำไมเราต้องจับทุกๆตัวที่เราเจอนะคะ โอเค ให้กดไปที่เจ้ารัตตาต้าเลยกดตัวไหนก็ได้นะคะ อ่ะ เราจะสังเกตนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเจ้า candy นะคะ candy คือลูกกลมๆสีม่วงๆนะคะ ที่มันเขียนว่า สี่สิบสอง ตรงนี้นะคะ เรามี candy อยู่ประมาณ สี่สิบสอง ลูกนะคะ ของไอ้เจ้ารัตตาต้านั่นเอง candy ใคร candy มันนะคะ คือในแต่ละตัวของโปเกมอนเนี่ยจะ candy ใคร candy มันแยกสี แยกอ่าแยกสถานะคือเอามาใช้ด้วยกันไม่ได้นะคะ โอเค ของเจ้ารัตตาต้ามีอยู่ สิบสอง นะคะ แล้วก็ให้มาดูปุ่มข้างล่างนะคะ มันจะมีคำว่า power up นะคะ power up เนี่ย เจ้ารัตตาต้าเนี่ยมีอยู่ สาม สามพันแปดร้อยหกสิบแปด คือแต่ว่า power up เนี่ย มันเขียนว่าถ้าเกิดคุณกด หกร้อย เนี่ย คุณก็อัพขึ้นไป มันก็จะหัดไอ้เจ้า Stardust นะคะ ออกไปเรื่อยๆนะคะอ่าส่วนอันล่างนะคะ เป็นการ evo นั่นเอง เราจะเห็นว่า evo ของเจ้ารัตตาต้าเนี่ย จะใช้อ่า candy ประมาณ ยี่สิบห้า นะคะ แต่ตอนนี้นิวมี candy อยู่ สี่สิบสอง ก็คือตอนนี้นิวสามารถ evo ได้แล้วแหละ อ่า ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวขอกดออกนะคะ แล้วก็เราจะมาดูกันว่าเราจะ transfer เนี่ย มันมีประโยชน์ยังไงนะคะ การ transfer เนี่ย ก็คือให้เราเลือกเอ่อตัวที่มี ซี พี ต่ำๆไว้ก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวนิวขอเลือกเจ้าสมมุติอ่ะ ตอนนี้เจ้ารัตตาต้ามีอยู่ประมาณมี candy อยู่ สี่สิบสอง ใช่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวนิวขอ transfer อีกตัว transfer คือการคัดออกนะคะ คัดออกไปตัวหนึ่งเพื่อที่เราจะเอา candy มานั่นเองนะคะ อ่ะ ไอตัวเนี้ยมันมี candy อยู่หนึ่งนะคะ โอเค ไป เดี๋ยวเราถ้าจะกด transfer ใช่ไหมคะ ให้เราไปที่ไอ้ปุ่มสามขีดด้านล่างนะคะ ด้านขวาล่างอ่ะกดเข้าไปเลยนะคะ แล้วเรากดคำว่า transfer นะคะ อ่ะ พอเรากด transfer ปุ๊บ มันก็จะถามว่าคุณต้องการ transfer รัตตาต้าออกไปหาพวก professor ไหม professor เนี่ยคือพวกที่แบบเป็น professor พวกอ่ารับโปเกมอนนะคะ โอเค อ่ะ ถ้าเกิดเรามั่นใจว่าเราจะ transfer ไอ้ตัวนี้หรือส่งตัวนี้ออกไปเนี่ย เรากด yes เลยค่ะ อ่า นี่ค่ะ เนี่ยมันจะมีแค่เขียนว่า candy บวกหนึ่งข้างบนแบบเห็นเมื่อกี้ไหมคะอ่าแล้วเรากลับไปดูเจ้ารัตตาต้านะคะ กดเข้าไปตัวไหนก็ได้นะคะอ้าวกดผิดขอโทษนะคะอ้าวกดออกซะงั้น อ่ะ แล้วเราก็ไปดูเจ้ารัตตาต้านะคะ นี่ค่ะ ตอนแรกมีอยู่ สี่สิบหก ใช่ไหมคะ เอ้ย อยู่ สี่สิบสอง ใช่ไหมคะ ตอนนี้มี สี่สิบสาม นะคะ อ่า ก็คือเจ้า candy เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเพิ่มขึ้นมา อ่า ก็คือถ้าเกิดเรา transfer ออกไปหนึ่งตัว มันก็จะเพิ่มขึ้นมาหนึ่ง candy นะคะ แต่ถ้าเราจับโปเกมอนมาได้นะคะ candy ของตัวโปเกมอนที่เราจับมาได้จะมีอยู่สาม candy candy นะคะ ไม่สามารถทำการซื้อหาได้นะคะ ต้องทำการจับโปเกมอนมา หนึ่ง ต้องทำการจับโปเกมอนมา สอง ต้องทำการ transfer ออกไปนะคะ ถึงจะได้ candy มานะคะ อ่า ซึ่ง candy เนี่ยมีความจำเป็นนะคะในการ evo นะคะ โอเคนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำการ evo นั่นเองนะคะ อ่า evo เนี่ย เดี๋ยวนิวขอบอกก่อนนะคะว่า อ่า อย่างโปเกมอนที่นิวบอกไปข้างต้นนะคะว่า อ่า บางตัวเนี่ยจะพัฒนาจากร่างหนึ่งไปสอง บางตัวก็หนึ่ง สอง สาม สามขั้นนะคะ โอเค แต่ว่าเดี๋ยวนิวจะมา evo ไอ้ตัวเจ้ารัตตาต้านะคะว่ามันจะกลายเป็นตัวอะไรนั่นเอง รู้สึกว่าเจ้ารัตตาต้าเนี่ยจะพัฒนาจากร่างหนึ่งเป็นแค่ร่างสองนะคะ เท่าที่นิวทราบมา แต่เดี๋ยวเรา ก็ในการ evo นะคะ เราให้เรานะคะเลือกอ่าเจ้าโปเกมอนที่เราจะ evo เนี่ย ให้ตัวนั้นน่ะมี ซี พี สูงๆเข้าไว้นะคะ อย่าไปเอา ซี พี ต่ำๆมา evo นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปอัพอัพพลังใหม่อะค่ะ ซี พี มันก็จะลดน้อยตามที่เราเอ่อ evo ตัวนั้นไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราเลือกตัวที่มี ซี พี มากๆนะคะ อย่างเจ้ารัตตาต้าเนี่ยนิวมีสูงสุดอยู่ หกสิบแปด แต่นิวเชื่อว่ามันมันคงมีสูงกว่านี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวนิวขอเอ่อ evo ให้ดูก่อนละกันนะคะ ว่ามันจะกลายเป็นตัวอะไร โอเค อ่ะ นี่ค่ะ อันนี้นิวก็มี candy อยู่ สี่สิบสาม เนาะ ก็คือตอนนี้นิวสามารถ evo ได้แล้วแหละ อ่ะ ไป กด evo เลยนะคะ มันจะถามเราว่าคุณต้องการพัฒนาร่างเจ้ารัตตาต้าไหม เราก็กดโอเคไอ้กด yes ไปเลยค่ะ อ่า นี่ค่ะ เจ้ารัตตาต้าของเราก็จะทำการแปลงร่างแล้วนะคะ วู้ เป็นตัวอะไรเอ่ย เป็นหนูพุกใช่ไหมไอตัวเหลืองๆแน่ๆเลย ใช่ไหม นั่นไง <laughs> เป็นไอ้เจ้าหนูพุกนั่นเองนะ โอ้โห ดุน่าดูนะคะ ดูเสียง แหม่ นี่ค่ะ เราก็ได้เจ้าชื่ออะไรเนี่ย ลาติอะไรเนี่ย ลาติเคสเหรอ ลาติเคส <laughs> อ่านไม่ค่อยจะรู้เรื่อง อ่ะโอเค มันชื่อตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ อ่าน อ่านเป็น คือชื่อมันมัน มันจะไม่ออกเชิง อ่า ภาษาอังกฤษหรอก มันจะออกเชิง เอ่อ เจ้าภาษาญี่ปุ่นนิดนึง ลา ลาติเค เออ สักอย่างนี่แหละอะ โอเคนะคะ แล้วเราก็มาดูนะคะว่าตอนนี้เนี่ย เจ้ารัตตาต้าของเราเนี่ย เห็นไหมคะ ว่าไอ้แถบข้างล่างเนี่ย มันจะไม่มีคำว่า evo แล้ว เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือขั้นสุดของเจ้ารัตตาต้าเรานั่นเองนะคะ อ่า ซี พี คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ อ่า ก็ตอนนี้ที่เราทำได้ก็คือทำการ เอ่อ power up เจ้าลาติเคสอะไรนี่แหละค่ะ อ่า ให้มันแบบว่ามีพลังสูงๆเข้าไว้นะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถ เอ่อ evo evo มันได้แล้วนะคะ อ่ะ โอเค กดถูกนะคะ อ่ะ แล้วก็เมื่อกี้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่นิวได้ทำการ evo ไปแล้วคือเจ้านี้ค่ะ พิจจี้นั่นเองนะคะ พิจจี้ออโต้นะคะ คือมันพัฒนามาจากอีตัวนี้เลยค่ะ อีตัวพิจจี้นี่ค่ะ ไอ้นกที่เราจับได้เยอะๆเนี่ยนะคะ ทำให้เราเบื่อนกไปช่วงหนึ่งเลยกับเบื่อหนอน <laughs> โอเค นี่ค่ะ ไอตัวนี้ก็พิจจี้ออโต้นะคะ ก็พัฒนามาจากเจ้าพิจจี้ตัวเล็กๆเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ คือไอ้เจ้าตัวนี้มันยังสามารถพัฒนาร่างไปได้อีกนะคะ เห็นไหมคะ มันต้องใช้ประมาณ ห้าสิบ candy นะคะ เราก็ต้องจับไอ้เจ้าตัวนี้อีก เพราะว่าจะเพื่อจะเอา candy มานะคะ หรือไม่ อ่ะ ตัวนี้สมมุติ อ่า นิวมีอยู่ประมาณ สิบเจ็ด candy ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนิวลอง อ่า transfer ไอ้เจ้าพิจจี้ตัวนี้ออกไปก่อนนะคะว่ามันจะสามารถใช้ร่วมกับไอ้เจ้าพิจจี้ออโต้ได้ไหมโอเค อันนี้มันเลเวลสิบใช่ไหมอ่ะโอเค ซี พี สิบนะคะ เดี๋ยวนิวขอ transfer ไปก่อน อ่ากดนี่ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ transfer อ่า yes นะคะ โอเค อ่ะ แล้วมาดูกันว่ามันสามารถใช้ด้วยกันได้ไหม อ่า ใช้กับไอตัวนี้ได้นะคะ คือไอตัวเอ่อ
Okay.
พิจจี้ตัวเล็กเนี่ย ก็สามารถเอามาใช้ อีโว กับไอตัวพิจจี้ออโต้ได้นะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยเราก็ไปไอตัวพิจจี้ออโต้เนี่ยมันก็จะมีให้เราจับเลยนะคะ คือแบบโปเกมอนทุกทุกตัวนะคะ มันก็จะมีให้เราจับในเอ่อในในแผนที่อ่ะเออทุกไม่ว่าจะเป็นร่างไหนมันก็มีให้เราจับโดยที่เราไม่ต้องแบบว่ามาทำการ อีโว นะคะ แต่ว่าจะจับยากนิดนึงนะคะ อ่า โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จบเรื่องการ อีโว ไปแล้วนะคะ เอ่อ ทุกคนก็คงพอเข้าใจนะว่าเจ้า เอ่อ candy กับกับการ อีโว เนี่ยมีความสัมพันธ์แล้วก็ความสำคัญกันยังไง คือให้ทุกคนเนี่ยเวลาเจอตัวอะไรไม่ว่าตัวอะไรก็แล้วแต่เลเวลอ่อนเลเวลต่ำนะคะ ให้ทำการจับมาให้หมดนะคะ แล้วก็บางตัวเนี่ยอย่าเพิ่งไปทิ้ง อย่าเพิ่งไปทิ้งหรือไป transfer นะคะ ให้เก็บไปดูก่อนว่ามันสามารถเอามาใช้ประโยชน์อะไรได้นะคะ ก็ง่ายๆคือให้เก็บทุกๆตัวที่เราเจอนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่ม เอ็กซ์ พี ของเราด้วยนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ อ่า เดี๋ยวขอ เดี๋ยวนิวเนี่ย เดี๋ยวขอพาไปเอ่อดูว่าไอ้เจ้าเนี่ยในกระเป๋าของเรานะคะ มันมีประโยชน์ เขาเรียกมีประโยชน์ มัน มัน มันสามารถใช้สอยอะไรได้บ้างนะคะ อ่ะ ไปที่ไอเทมของเราเลยเลยนะคะ อ่ะ ทุกคนนะคะ คือไอ้เจ้า potion นะคะ เห็นไหมคะ ไอ้ที่มันเป็นสีม่วงๆตั้งๆนี่ค่ะ ที่นี่มีอยู่ ยี่สิบห้า อันนะคะ ตัวนี้คือสเปรย์นะคะ สเปรย์ในการ อ่า ฉีดรักษานะคะ พวกโปเกมอนที่ไปต่อสู้ในยิมนะคะ อ่า คือมันจะ เอ่อ รักษาโปเกมอนที่บาดเจ็บนะคะ คือโปเกมอนเนี่ยมันไม่สามารถแบบฟื้น ฟื้น ฟื้นเลือดได้ตัวเองนะคะ มันก็ต้องใช้เจ้าสเปรย์ potion นะคะ ในการ เอ่อ ทำให้ ทำให้แบบว่าฟื้นขึ้นมานะคะ แบบชุบชีวิตนั่นเองประมาณนั้นได้เลยนะคะ อ่ะ มาถึงอันที่สองนะคะ อันที่สองเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าซูเปอร์ ไม่ใช่ซูเปอร์สิ อะไรเนี่ย รี รีวิว รีวิว อะไรเนี่ยแหละ เออ revive คือยาชุบชีวิตโปเกมอนนั่นเองนะคะ ตัวนี้เราใช้บ่อยนะคะ อ่า เพราะว่านิวก็ตายบ่อยเหมือนกัน <laughs> ก็เลยใช้บ่อย อ่า มันใช้ชุบชีวิตนั่นแหละนะคะ เป็น อ่า ถ้าเราตายเนี่ย ตัวเราจะเป็นสีเทาๆนะคะ ก็คือไม่สามารถต่อสู้ได้ เราก็ต้องใช้ไอ้เจ้า รีวิฟ รีวิฟ อะไรนี่แหละ อ่า ฟื้นคืนชีพขึ้นมานั่นเองนะคะ อ่า ส่วนอันที่สามนะคะ อย่างที่คนรู้กัน incense นะคะ ก็คือน้ำหอมนั่นเอง เอาไว้ล่อโปเกมอน ให้มันมาอยู่รอบๆตัวเรานะคะ ตัวที่เราเนี่ยไม่ต้องออกไปเดินให้เมื่อยเท่าไหร่เลย อ่ะ อันที่ อ่า อันที่สี่นะคะ คือโปเกบอลนั่นเองนะคะ โปเกบอลเนี่ย ก็อย่างที่คนรู้กันนะคะ ว่าเอาไว้จับโปเกมอนนั่นเอง อ่ะ อ่า ส่วนเจ้าคาเมรานี่ อ่า นิวขอข้ามนะคะ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย อ่ะ แล้วก็เจ้าเอคูเบเตอร์นะคะ เจ้าเอคูเบเตอร์เนี่ย อ่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ เอาไว้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะเอาไว้ฟักไข่นะคะ เวลาเราจะฟักไข่เนี่ย เราก็เอาตัวนี้ครอบเข้าไปนะคะ แบบว่า เอ่อรู้สึกว่าอันนึงก็ใช้ต่อหนึ่งไข่นะคะ ประมาณนั้น อ่า ก็หวังว่าทุกคนคงอ่า เข้าใจใน item แล้วนะคะ ถ้าเกิดเรา level up ขึ้นไปอีกเนี่ย อย่างสิบกว่าเนี่ย เราก็จะมีพวกราสเบอร์รี่หรือโปเกบอลที่มันมีลักษณะพิเศษขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเลเวลสูงๆนะคะ เราก็จะได้ item ที่ เอ่อ โหดร้าย เฮ้ย โหดร้ายดิ ดุดันขึ้นมา อ่า ดุดันขึ้นมานะคะ แต่ว่าตอนนี้นิวยังเลเวลต่ำอยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้ item ที่มันแบบว่าดุดันขึ้นมา อ่า โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ อ่า นี่ดู ดูนะคะ แถวบ้านนิวนี่ไม่มีเสาอะไรเลยเห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ย มีแต่ตรงเนี้ย แล้วก็ต้องไปไกล ต้องขี่ ขี่รถไปเนี่ย อ่ะ โอเคค่ะ ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ ในเรื่องของการ เอ่อ ได้ตัวซ้ำอย่าทิ้งนะคะ แล้วก็การ อีโว การ transfer ออกไปนะคะ แล้วก็ item ในกระเป๋าของเรานั่นเองนะคะ อ่า คลิปหน้าเนี่ย ถ้าเกิดนิวเลเวลสูงๆแล้วเนี่ย จะมาตียิมให้ดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้ โอ้โห ตัวยังอ่อนอยู่เลย ก็ไม่กล้าไปตียิมใครเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย คลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่นะคะ เมื่อ เอ่อ ก็คอยมาติดตามกันนะคะ ว่าจะเป็นเกมอะไรนะคะ ขอบคุณที่มาติดตามได้รับชมนะคะ ถ้า เอ่อ ช่วยกด subscribe นะคะ หรือว่ากดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นิวด้วยนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเอง ขอบคุณค่ะที่มาติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ